คืนนั้น ฉันอยู่ทำงานล่วงเวลาคนเดียวที่ office เงียบกริบ มีแค่เสียงคีย์บอร์ดกับเสียงแอร์ ฉันเหลือบไปมองจอมอนิเตอร์กล้องวงจรปิดตามปกติ แต่วินาทีนั้นเองที่ทำให้ขนลุกซู่ กล้องตัวที่จับภาพทางเดินหน้าห้องทำงาน มันจับภาพเงาของผู้หญิงคนหนึ่งไว้ได้ ผมยาวรุงรัง ปรกหน้า ฉันรีบซูมภาพเข้าไปให้ชัดขึ้น แต่ภาพกลับแตก มองอะไรไม่เห็นเลย ฉันคิดว่าตาฝาดไปเองหรือเปล่า แต่ใจมันเต้นแรงมาก ตัดสินใจลุกออกไปดูที่ทางเดินนั้น เปล่า ไม่มีใคร ไม่มีอะไรทั้งนั้น ไฟก็สว่างปกติ ฉันกลับมานั่งที่โต๊ะ เปิดกล้องวงจรปิดดูอีกครั้ง ภาพผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ฉันพึมพำกับตัวเอง แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าเมื่อกี้ฉันเห็นอะไร ฉันเปิดดูกล้องวงจรปิดย้อนหลัง ภาพก็ปกติ ไม่มีอะไรผิดสังเกต ฉันเลยตัดสินใจเลิกงานกลับบ้านดีกว่า วันรุ่งขึ้น ฉันเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนร่วมงานฟัง เขาบอกว่าเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับผู้หญิงที่เสียชีวิตในตึกนี้เมื่อนานมาแล้ว เธอทำงานหนักมากจนเสียชีวิตคาโต๊ะทำงานของตัวเอง เพื่อนร่วมงานคนนั้นเสริมว่า บางทีสิ่งที่เธอเห็นอาจจะเป็น เขาเว้นช่อง วิญญาณของเธอก็ได้นะ ฉันไม่รู้ว่าเรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหน แต่หลังจากวันนั้น ฉันก็ไม่เคยอยู่ทำงานล่วงเวลาคนเดียวอีกเลย และทุกครั้งที่เดินผ่านทางเดินหน้าห้องทำงาน ฉันจะรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่เสมอ เงาผู้หญิงคนนั้นยังคงติดอยู่ในความทรงจำ